เพื่อทำช่องบันไดขึ้นชั้นสอง นะครับ แบบบ้านบล็อกของ modular เราเนี่ยนะครับ สามารถจะเปิดช่องได้ทั้งหมดเลย เราจะเว้นช่วงเสา ไว้ตรงนี้ออกมา แค่ สี่สิบ เซน ฝั่งละ สี่สิบ เซนที่ต้องเว้นไว้เป็นเป็นช่วงเสา เพราะว่าช่วงนี้เรามีเสาอยู่ แล้วด้านบนนี้เราก็จะมีแนวคานอยู่ ฉะนั้นหมายถึงเราสามารถจะเปิดช่องว่างได้หมดเลยแม้กระทั่งตรงตรงหลังคาบนนะครับ อันนี้คือช่องเปิด โถงบันไดนะครับ อันนี้ก็เสียบเหล็กรออยู่ ช่องนี้แหละครับ ที่เราจะ ทำบันไดเพื่อขึ้นชั้นสองบ้านบล็อกคอนกรีต modular ของ POPCON เนี่ยก็สามารถที่จะเปิด เปิดได้โล่งเลยนะครับ หลังคาเปิดไปได้โล่งเลย เพื่อที่จะทำช่องเปิดหรือว่าเป็นช่องบันไดได้นะครับ เนี่ย ส่วนช่วงเสาตรงนี้นะครับ เราสามารถจะเปิดได้โล่งเลย แต่ว่าเราจะเว้นจากมุมเสามาจนถึงผนังตรงเนี้ยสักสักสี่สิบเซนทั้งทั้งสองฝั่ง เพราะว่า โครงสร้างของคอนกรีต modular บล็อก POPCON เนี่ยเรามีเสามีคานอยู่ภายใน เราอาจจะเห็นเป็นผนังเรียบๆอย่างนี้นะครับ แต่ภายในเสริมเหล็กไว้เยอะมาก มีทั้งเสา แล้วก็มีทั้งแนวคานนะครับ